มีสอยดาวด้วยค่ะทุกคน อย่า ไอ้น้อง อย่าไปอยู่ใกล้มาเดี๋ยวไปขี้ข้ามันเปล่าๆไปไกลๆไป อย่าไปกะ ถ้าไปทำหน้าที่ของใครของมันไปไอ้น้องอย่าไปอยู่ใกล้นางเดี๋ยวไปขี้ข้านาง ขายอะไรคะ
แล้วก็มีหมูแดงค่ะ
เหรอ
ไปแล้วแล้วก็มีเค้กโบราณ
แล้ว ในท่านทูตอ่ะ
อยู่ตรงไหน
ยังไม่มาใช่ไหม
มาตั้งนาน
อ๋อ
ไม่มานะ
หาภาพซะหน่อย ออกทั่วโลกเลยนะ ว่าไงคะคนสวย
มาไงเนี่ย เดี๋ยว
เป็นไงผู้สูงวัยไหวไหม
ไหวจะไหวอยู่แล้ว ไม่ไหวก็ต้องไหว ยายนี่ไปยาย
โอ้ตรงนู้นน่ากินมากเลย
ที่ลืมกระเป๋าค่ะ
น้ำอะไรน้ำหอมเหรอ
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยความเคารพยิ่ง
อันนี้เป็น
สวัสดีพี่น้องที่ได้มาร่วมงานสงกรานต์ณวัดพุทธภาวนา Västerås ทุกท่านครับ
Hej och välkomna allihopa till dagen.
Ceremoni Songkranfestivalen här på วัดพุทธภาวนา Västerås. Hjärtligt välkomna allihopa!
นี่ให้ตะดู
โดย
Har du jacka på ursäkta?
ประเพณีสงกรานต์ถ้าจะว่าไปแล้วที่เมืองไทยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ลูกหลานย้อนกลับไปหาปู่ย่าตายายพ่อแม่เพื่อไปแสดงความกตัญญูกลับไปหาท่าน ไปอยู่กับท่านเป็นครอบครัวอบอุ่นแต่ว่าวันนี้พวกเราอยู่แดนไกลอยู่ถึงสวีเดนเราก็จะได้มาทำความดีโดยระลึกนึกถึงผู้มีคุณอุปการของเราทั้งที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้วเราก็ทำบุญให้ทั้งที่ท่านอยู่ด้วยกันเราก็พาท่านมาสั่งสมความดีร่วมกันที่แห่งนี้ครับ
จะไปซุ้มไหน ดอมโอเค มึงมึงมึงกี่คนเนี่ย พูด
ของ
ชิมให้เอื้อยได้ด้วยอัน
ของหวานเฮาเนี่ยกินเฮามาแซมเนี่ยของหวาน
หออะไรยายนาง ยายนางคนสวยห่ออะไรห่ออะไร
ห่อหมกห่อหมก หมกปลาค่ะ
หมก
ปลาซิวปลาซ่อน
อันนี้สีอันนั้นอยู่
จ้ะ
ปลาโลมา
หมกปลาซิวสวีเดน
ไม่ใช่ปลาโลมาบอก
กันเพื่อข้าวเรียนนะ
จับไม่ได้ปลาโลมา
น้องตามาชิมขนมให้พี่สิ
มีเมทันทูต มีขนตาด้วยนะเมทันทูต
โอ้ยวันนี้เมียท่านทูตทำไมสวยจัง
โอ้ยตาย
อลังการงานสร้าง
นี่คุณยายยุพินนะคะเด็กสวยที่สุดในงานนี้
อืม
โอ้ยตายดูโอ
สวัส้ดีค่ะ
ย ยังไม่ได้กลับกล้อง
อ๋อ
คุณยายทำอาหารมาดงทานนะคะนี่สีมือยายยุพินหมดนะรวมแต่คนอื่นน่ะนะ
หมดเลยเหรอ
หมดเลยของยายยุพินผู้บ่าวผมยาวของคุณยายยุพิน
มาไหม
ไม่มาเขาไม่ได้ไลฟ์สด
เออ
นี่ขนมของไทยๆนะงานวัดไทยก็มีขนมไทย
มาชิมขนมให้พี่หน่อยสิว่ามันเป็นยังไงไม่ได้ชิมเลยเมื่อคืนนี้นะคะ
มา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 
อันนี้ฉ่ำๆอันนั้นไม่ฉ่ำค่ะ
มาอันไหนให้ซีมอันไหนก็มา
อันนี้อันนี้ฉ่ำน้องตาอันนี้เอาเดี๋ยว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 
มาชิมให้
ไอมามามาชิมฉ่ำๆให้หนูหน่อยอันนั้นไหนอันนั้นมันแข็งมาเอาฉ่ำๆมา เนี่ย
แล้วจะชิมยังไงอ่ะ
อันนี้จะหวานฉ่ำหน่อยเพราะว่ามัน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 เป็นไอหาบสุดท้าย
แล้วจะชิมยังไงอ่ะ
น้องตา
เจ้า
เอาเอาไปใส่บวงสรวงได้ไหมขนมหม้อกงหม้อแกงนี่หรือว่าเขาใส่กันหมดแล้วไปใส่ให้หน่อยสิคะ ฮะ โอ้ยมื้อนี้อากาศบ่ดีค่ะ
แล้วก็ถวายพระก่อนเนี่ย
อ่ะ
พระก็ถวายไปแล้ว
พระอยู่นู่นแล้ว
โอเคถ้าถวายก็มามาให้
ทำมาจน
ถวายแม่หน่อย
เดี๋ยวนะคะ
เนี่ย
เดี๋ยวนะคะ หนูตัดก่อนค่ะคุณแม่ค่ะ
แม่ไผ่อายุร้อยห้าสิบปีค่ะตอนนี้ เก๋อยู่ในสวีเดนไม่ยอมไปไหนเลย
แปดสิบแล้ว
ร้อยห้าสิบ
รุ่นรุ่นแม่พี่นะเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะ
อ๋อ รุ่นแม่ใหญ่ยุปีรุ่นแม่กับลูกเท่ากันเลย
ใช่เนาะยายเนาะ
<laughs> แม่กับลูกเท่ากันในความสวยนั่นน่ะ
เอาเอามามา
ดอกไม้เจ้าร่วง
เอาเอาอีกไหม อันนึง
โลกไปแล้วกุศลความดีหนุนส่งไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพ ธิดาอยู่บนสวงสวรรค์ทั้งหกชั้นทีนี้เราก็อาศัยท่านว่าเราอุทิศบุญให้ท่านน้อมนึกถึงท่านขอให้ท่านได้เมตตาการุณหนุนส่ง ให้พวกเรานั้นมีความสุขมีความรุ่งเรืองในชีวิตหน้าที่การงาน บางครั้งบางทีเราฝันบางครั้งบางทีเรามีความรู้สึกรู้เห็นบางครั้งบางทีเขาเรียกว่าเทพสังหรณ์ ให้เราได้รู้ก่อนทราบก่อนระวังก่อน นะหรือว่าเราทำธุรกิจหน้าที่การงานใดๆก็ดีเมื่อเราทำไปแล้ว มีเทพพยดาคอยหนุนคอยส่งคอยเรียกลูกค้าคอยที่จะ
เกถ่ายอยู่นะ
เรียกว่าบุญบันดาลให้เราชีวิตเราก็จะ
เกถ่ายอยู่นะ
ราบรื่น
เกถ่ายอยู่นะ
ยายเปลี่ยนอัน
ได้ไวขึ้น
เปลี่ยนอันมันไม่ขึ้น
ขึ้นดิ
พวกเราก็เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็อธิษฐาน วันนี้ข้าพเจ้าได้มาบวงสรวงเทพพยดาฟ้าดินขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้ามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่ความมั่งความมีเรื่องใดๆเป็นเรื่องร้อนเรื่องร้ายขออย่าให้บังเกิดอย่าให้มีกับครอบครัวของข้าพเจ้า ขออย่าให้มีกับคนในครอบครัวของข้าพเจ้า แต่เรื่องใดเป็นเรื่องที่เป็นมงคลเป็นเรื่องที่นำมาซึ่งความชื่นอกชื่นใจ
ยายจับจับเทียนมาจุดเลยยาย
จงบังเกิดจงมีแก่ข้าพเจ้าด้วย จงบังเกิดแก่บิดามารดาของข้าพเจ้าด้วยจงบังเกิดจงมีแก่บุตรธิดาญาติพี่น้องของข้าพเจ้าด้วย นี่แหละเป็นอานิสงส์ที่เราได้ทำความคุ้นเคยทำความดีนึกถึงเทพพยดาฟ้าดิน ที่ท่านได้ปกปักรักษาเรา
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามางานวัดไทยนะคะ งานเยอะมากเลยค่ะ
น้อมใจถึงพระธรรมน้อมใจถึงพระสงฆ์
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามางานวัด งานวัด ไปหาอะไรกินก่อน คนแน่นไปหมดเลย
ซึ่งวันนี้เป็นวันมหามงคลของพวกเราทุกท่านที่จะได้ ยังกายวาจายังใจของเราให้น้อมนำเกาะเกี่ยวไปด้วยบุญกุศลที่ กำลังจะบังเกิดขึ้นให้เป็น ไปตามลำดับขอได้เชิญทุกท่านได้พนมมือขึ้นนะครับ ได้เข้าพุทธจุดประสงค์ในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในโอกาสนี้ครับ
ขอมุดเข้าหน่อยเนอะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หอมเชียวขนม
น้ำค่าไฟทางวัดจ้า
ไอ้ไอ้ตุน
ไม่ไม่ไม่ต้องหรอก เออไปจิ้มตรงอื่นก็ได้ให้เขาสวิตตรงอื่นก็ได้ คนละสิบยี่สิบก็ได้สวิตค่าน้ำค่าไฟร้อยคนก็สองร้อยอย่างเงี้ย มัน โอ้ย
พี่ทิพย์ทำอะไร
จะใส่น้ำจิ้มใช่ไหมเนี่ยจะราดให้มันเนี่ย ลองทานดู
เมตาแสงตาแสงหนีไปอยู่ไหน
อุ้ยแล้วเขาก็มาจ้าว่าให้เราได้ ขนมจีนจ้าเอากี่บาทจ้า สองบาท สองบาท นี่บาทอยู่ด้านโน้นนะจ๊ะ นี่นะน้ำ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 ตรีนตรีนตรีนนี่น้ำยา
ตอนนี้คนเยอะมากเลยทุกคน
God karma och god gärning. Lycka och sen ge också framgång för både en själv och sen till familjen. Så alla intäkter idag kommer gå till att stötta templet บุญนะคะ คุณเอ๊ะสุวพัฒน์นะคะ ขนมเทียน คุณป้าสาย คุณป้าเนตรนะคะทำแกงเขียวหวานไก่ แล้วก็ผัดวุ้นเส้น ร้านอาหารไทยสยามค่ะ ขนมหวานรวมมิตร ป้าสายคุณป้าเนตรนะคะ คุณ
สบายอยู่ไหนล่ะ ดอกแน่นๆนะ ดอกใหญ่นะ มันมันอวบดี มันอิ่มไม่ใช่อวบมันอิ่มดอกมันอิ่ม รถมาเนอะ รถมา YouTube นะคะ YouTube สาวค่ะ ลงทุกบ้านทุกเมืองค่ะ ยกแพท พี่กุ้งอยู่ไหนอะ บังบังบัง เอ้าเมื่อกี้